หนุ่มหล่อของเราด้วยครับกับน้องกลัฟนั่นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นผมไหมฮะ เห็นครับทักทายแฟนคลับนิดนึงได้ไหมครับไหมครับน้องกลัฟวันนี้น่ารักไหมฮะ น่ารักไหมครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาพูดคุยกันนะ เดี๋ยวให้น้องรักกัฟนะครับ ไปพักผ่อนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพูดอีกสักครู่หนึ่งจะมาพูดคุยกันเนาะโอเคนะฮะ ได้เลยครับ และช่วงเวลานี้นะครับขอให้น้องกัฟพักพูดพักนิดนึงครับ
ก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ผมGulfKanawut ครับผม
ครับผมแล้วรวมถึงนะครับมีผู้ชมที่ชมไลฟ์สดด้วย
อ่าก็สวัสดีพี่ๆทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ทักทายนิดนึงครับ ครับวันนี้มีประเทศจีนด้วยได้ข่าวว่าซุ่มซ้อมภาษาจีนมา ขอโชว์สักหนึ่งประโยคหน่อยเลย
โอ้โหคาดหวังกันมากเลย
<laughs> คาดหวังมากเลยนะฮะ
你好大家好
อ่านี่หอต้าจะหอนะครับ แล้วก็มีผู้ชมที่จากสิงคโปร์ด้วยนะ เมื่อกี้น้องครับบอกว่ามีมีแฟนคลับชาวสิงคโปร์เนี่ยพูดภาษาไทยได้ด้วย
อ่าดีครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนั่นเองครับเป็นไงครับวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์จากทาง
ได้ครับ
Bwell นั่นเองครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่า แต่ก่อนผมคิดว่ารังนกเนี่ยคือเหมาะสำหรับแค่แบบผู้ใหญ่กินหรือว่าใครกินแค่นั้นก็คือเหมือนว่าเป็นการบำรุงรักษาสุขภาพแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะเด็กวัยรุ่นทุกๆคนเนี่ยก็สามารถดื่มได้เหมือนกันเพราะว่า
ครับ ครับ
ก็จะเป็นการบำรุงสุขภาพตัวเองไปด้วยและการเป็นการชะลอความอ่อนเยาว์ให้ตัวเองไปด้วยครับผม
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงครับเมื่อสักครู่เราได้ชมภาพยนตร์โฆษณาแล้ว ได้ได้ดูด้วยไหมฮะ
ดูครับแต่ปวดปวดคอหน่อย
รู้สึก ปวดคอหน่อยใช่ไหมครับ รู้สึกน่ารักมากเลยเนาะน่ารักไหมเข้ากับเทรนด์ช่วงนี้เลยนะครับ และสมมติสมมติน้องกัฟย้อนเวลาได้มันในโฆษณาไม่ใช่โฆษณาเนี่ย
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกตัวเองไหมหรือว่ามีอะไรอยากจะทำไหมครับ
อืมถ้าถามผมผมก็ไม่นะ
อ่าไม่ใช่ไหมฮะเพราะตอนนี้ดีอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่เพราะเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เรากลายเป็นเราอะครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะแล้วตอนนี้ครับเมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยนะขอคั่นนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยกับแฟนคลับชาวจีนที่เป็น Bwell Winner ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นภาพนิดหนึ่งได้ไหมให้น้องกลัฟได้ทักทายนิดหนึ่งได้ไหมครับอ่า
ครับ 你好
你好大家好
大家好
อ่า想我吗
เฉียงหว่อมา
อ่าเดี๋ยวแปลว่าคิดถึงผมไหม
แปลว่าอะไรครับ อ๋อเฉียงหว่อ
想我想年轻吗
เฉียงหนิน
轻
ชิงมา
อ่าแปลว่าอยากดูเด็กไหม
อยากดูเด็กไหมอ๋อ
ใช่ Her Bwell
เฮอร์บีเวล
แปลว่าดื่ม Bwell นั่นเองครับอ่าคุณออนยิ้มเลยนะครับ
เฮอร์บีเวล <laughs>
<laughs> โอเคครับนี่คือแฟนคลับชาวจีนนั่นเองครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวชาวสิงคโปร์กับเมกเอ่อสิงคโปร์ก่อนนะครับผมสิงคโปร์ขึ้นนิดหนึ่งครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราสักครู่นั่นเองครับกับอย่างอย่างที่บอกครับวันนี้เรามี
ได้ครับ
winner จากชาวสิงคโปร์ด้วยว้าวทักทายได้เลยครับ
เขาเขาต้องพูดว่าอะไรครับ
ก็
สิงคโปร์
อ่ะเรามีล่ามครับ
Hi everyone.
ฮะอ๋อภาษา อังกฤษเลย
All all fans from
ภาษาอังกฤษ เลย
อ๋อ
Singapore.
yeah
Hello Hello everyone
อ่าหุ้ยแต่ละคนน่ารักมากเลยนะ
Nice to meet you all.
Nice to meet you all
อ่าแล้วสุดท้ายนะครับเป็นภาพนะครับ Bwell Winner จากสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับผม
อ่าปึ๊บ
โอ
อ๋อนี่เป็นรูป้นะครับนี่คือเหล่า Bwell Winner นะครับที่คอย support Bwell มาตลอดเลยนั่นเองครับ
อันนี้คือเขาดูเราอยู่ไหมครับ
ดูอยู่ฮะแต่ว่าขึ้นเป็นภาพนั่นเองครับ
Hello
โอเคแล้วอย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้เห็นมีงานเยอะมากรวมถึงมีคอนเสิร์ตที่เพิ่งจบไป
ใช่ครับ
ก็คือฝึกซ้อมบ่อยมากเลยใช่ไหมฮะ
ก็บ่อยนะครับบ่อย
ก็ช่วงที่ทำงานหนักๆนี่ดูแลตัวเองยังไงครับ
ก็ถ้าหลักๆเลยนะครับก็ผมว่าการดื่ม Bwell เนี่ยเป็นเหมือนตัวช่วย
ครับ
มากกว่า เพราะว่าอย่างการพักอย่างการพักผ่อนหลักๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
แล้วก็การทานอาหารให้มีประโยชน์ แล้วก็ควบกินควบคู่กับ Bwell ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ครับแล้วผมเชื่อว่า
ครับก็ยังไงก็ขอฝาก Bwell Drinks ให้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบเออชะลอความอ่อนเยาว์อะไรอย่างนี้ก็เป็นการบำรุงร่างกายไปในตัวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก Bwell ไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าขอเสียงปรบมือกับน้องกัฟด้วยนั่นเองครับ ให้น้องกัฟร้องเพลงอะไรก็ได้ ประโยคสองประโยคก็ได้อยู่
เพลงอะไรก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับ สักประโยคสองประโยคก็ได้ครับ
อืม
<laughs>
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน
อ่า
อ่าแค่นี้
เราบอกว่าเกาเขาเจียโย
เกาเข่าเจียโย
อ่าใครซื้อแล้วมา
谢谢。
รู้สึกอยากมีคำพูดอะไรอยากจะบอกเอ่อสำหรับ Bwell Winner ชาวจีนไหมฮะ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ แบบหลายๆคนเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันแบบตัวจริงเลย แต่ว่าพี่ๆทุกคนก็ support ผมมากๆเลยไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอนะครับ สักเมืองหนึ่ง
โอเคครับ
ที่ประเทศจีนนะครับ
ขอถามนิดนึงว่าถ้ามีโอกาสที่จะร่วมงานกับศิลปินดาราฮอลลีวูดจะเลือกใครใครคือใครคือตัวเลือกคนแรกค่ะ
อ่าเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นจอห์นนี่เดปก็ได้ครับ
So I would like to work with Johnny Depp.
Wow. Yeah, Johnny Depp.
Yeah.
Mm, I like him too.
น่าจะสนุกดีครับ
Yeah, so it, it would be fun to work with him.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you guys.
Thank you see you bye bye
ครับผมนะฮะก็จบลงเรียบร้อยนะครับกับ Bwell Winner นะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นไงบ้างครับกับ Bwell Winner ทั้งสองประเทศ
คืออย่างอย่างที่พี่บอกครับอย่าง
ครับ
ทางพี่ๆทางประเทศจีนเขาก็จะแบบมีความแบบเอ่อพูดแบบเรียบๆนิดนึงแต่พอมาทางพี่ๆฝั่งอเมริกาเขาจะมีแบบความ
ครับ พูดเยอะเลยใช่ไหมฮะก็คือแบบ
กระตือรือร้นในตัว
อยากจะ present มาก
อ่าประมาณนั้นครับ
เพราะบางครั้งเคยเจอแบบพี่ๆจากจีนนี่คือเขินครึ่งนาทีนะครับแล้วก็
ใช่ใช่เคยเจอเหมือนกันครับ
ที่เหลือถึงค่อยพูดถูกต้องใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูจากทางสิงคโปร์แล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะนะครับ
แปลว่าอะไรครับ
ทาซัวแปลว่าอ่าแล้วเข้าดูนี้ครับก็อยู่ช่วงเวลาการสอนภาษาจีนนั่นเองครับทาซัวว่าเขาเป็นคนพูดเขาเขาเขา
อ๋อ แล้วแล้วที่ว่าถ้าชัวถ้าชัวปู่ย่าหลายอะไรอย่างเงี้ยคืออะไร
อ่า เออนะฮะก็คือแต่อันนั้นคือต้าชั่วเขอชั่วปูย่อหลายไม่ใช่ว่าทาซัวทา
อ๋อไม่ใช่ทาชัวอะไรอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ฮะครับแล้วอยาก
พูดว่าอะไรนะครับ
อยากทราบคำไหนอีกไหมฮะ
อ่ะเขาพูดว่าอะไรนะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ย
ไม่ใช่ครับไอ
เพลงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าสุโขชั่วปูย่อหลายนั่นน่ะสิเพราะว่าเพลงที่ผมก็ไม่รู้เนื้อที่แท้จริงด้วยครับว่า
<laughs>
มันคืออะไรแต่ผมแค่รู้ประโยคแหละว่าผู้รู้บททำไม
อ่า
อ่าแปลว่าไม่รู้จักความสวยของฉันซะแล้วนะครับใช
อ๋อ่
นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ละที่เนี่ยมีความน่ารักเลยนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าสำหรับท่านใดนะครับที่ อยากจะหน้าใสหน้าใสมากๆหน้าใสจริงๆครับอยากให้ บัตรด้านหลังนะฮะมาอยู่ด้านหน้าซะเหลือเกินนะครับชมความน่ารักแบบใกล้ๆเลยนะฮะ ได้ครับ โอเคครับอ่ะในระหว่างที่รอผู้โชคดีนะครับท่านสุดท้ายนะครับจากทางสิงคโปร์นะครับมีอะไรที่อยากจะบอก Bwell Winner จากทั่วทุกมุมโลกไหมครับจริงๆแล้ว Bwell Winner เนี่ยมีหลากหลายประเทศมากนะครับเป็นอะไรที่อยากจะบอกไหมฮะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่อุดหนุนสินค้าของ Bwell นะครับแล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะครับแล้วก็ เออในหลายๆประเทศและจริงๆผมก็อยากจะไปหาพี่ๆครบทุกประเทศมากๆเลยนะครับอยากจะมีโอกาสได้เจอตัวจริงๆมากๆเลยครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆมันเลยทำให้
ครับ
เราอดเจอกันมา เราเราคลาดกันมาหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าเราก็ยังหวังนะครับว่าสักวันหนึ่งเราก็จะได้เจอกันครับผม
เอาละ
เอ่อรู้ข่าวโปรเจกต์การสร้างอาคารเรียนหรือเปล่าคะ
ครับเห็นใน Twitter อยู่ครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงกับโปรเจกต์นี้บ้างคะ
ก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการทำอะไรแบบนี้เพราะว่า
อือฮึ
ตัวผมเองจริงๆก็อยากจะมีโอกาสแบบไปไปทำอย่างนี้เองจริงๆแบบด้วยตัวเองเลยแต่ว่า เราเวลานอนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยครับแล้วก็ทำงาน เกือบทุกวันเราเลยยังไม่มีโอกาสที่ได้ไปทำตรงนี้แต่ว่าก็มีแบบพี่ๆแฟนคลับที่แบบเหมือนเป็นตัวแทนของเราที่ไปทำอย่างนี้ให้ก็ดีใจมากๆครับ
อ่ะ อ๋อแล้วอยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่จะได้อาคารเรียนใหม่ไหมคะ
ก็อยากให้ตั้งใจเรียนครับเพราะว่าไม่แน่ เด็กในอาคารนั้นนะอาจโตมาจะแบบโอ้มีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมก็ได้ครับยังไงก็ตั้งใจเรียนกันนะครับผม
ครับสุดท้ายแล้วคุณกัฟมีอะไรอยากจะบอกผู้โชคดีท่านนี้ไหมครับ
อืม ค่ะ เอ่อแฟนคลับฝากบอกว่าให้ทานข้าวเยอะๆด้วยนะคะ
ได้ครับทานทานอยู่เหมือนกันครับ <laughs> แต่มันไม่อ้วน
<laughs> โอเค
โอเคครับขอบคุณ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับเช่นกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้งหมดเลยนะจากหลากหลายประเทศนั่นเองครับ อย่าง Bwell Winner หลากหลายคนนะครับได้พูดถึงอย่างหนึ่งมากก็คืออยากได้ยินน้องกัฟร้องเพลงนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าทาง Bwell ทุกคนครับมาร่วมลุ้นกันว่าโชว์ต่อไปครับที่เป็นโชว์ที่จะน้องกัฟจะมามอบความสุขให้กับทุกท่านครับจะเป็นโชว์อะไรน้องกัฟครับพร้อมยังฮะ
พร้อมครับผม
คนดูครับพร้อมยังถ้าพร้อมพอถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
จัดมาเลยครับ
งั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องกลัฟด้วยครับ ว่าเป็นโชว์สุดพิเศษจริงๆนั่นเองครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องกลัฟพักผ่อนสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็น moment อีกแสนพิเศษอีกหนึ่งช่วงเลยนั่นเองครับและช่วงเวลาต่อไปก็เป็นช่วงเวลาพิเศษเช่นเดียวกันครับที่ทุกท่านสามารถไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage Bwell Drinks ในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับซึ่งเราจะมีเปิดตัวที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook Fanpage Fanpage นะครับ Bwell Drinks นั่นเองครับและตอนนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ คณะผู้บริหารรวมถึงพี่ๆ Bwell ทีมงาน Bwell ทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกันนั่นเองครับ และในโอกาสนี้นะครับผมก็ผมขอเป็นตัวแทนจากทาง Bwell นะครับต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้และผู้ที่รับชมผ่านไลฟ์สดนะครับช่องทาง Facebook Fanpage Bwell Drinks ทุกท่านนะครับที่คอยให้การสนับสนุน Bwell ด้วยดีเสมอมานั่นเองครับเราขอสัญญาจากใจนะครับว่าเราจะมุ่งมั่นและตั้งใจคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
สื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลน์นะครับ ที่วันนี้เข้ามารับชมกัน แล้วก็ขอฝาก Bwell Drinks ไว้ด้วยนะครับ ผมก็ กินเพื่อสุขภาพครับ กินเพื่อตัวเองนะครับผมแล้วก็สามารถนำไปมอบให้ผู้ใหญ่หรือว่าให้ใครก็ได้เป็นของขวัญในเทศกาลสำคัญต่างๆ ก็ได้นะครับผมยังไงก็ขอฝาก Bwell Drinks ไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณกลัฟนั่นเองครับพรีเซนเตอร์ตัวแทนของความอ่อนเยาว์คนแรกของ Bwell มากๆนั่นเองครับขอบคุณมากครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ